ใช้เหล็กอย่างหนานะครับ มีสองข้างเลยครับ เป็นไงบ้างครับจานโยเดินสายไฟเองยากไหมครับ
ไม่ยากครับแต่ยุ่งยากหลายเส้นเหลือเกิน
สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับผม Tony Spark ครับ วันนี้ก็มีรถมารีวิวให้ดูอีกแล้วครับ ไม่ใช่รถใครครับ รถพวกกันเองนะครับ รถจันโยเนี่ยแหละครับ ก็จะมารีวิวแหลกท้ายสำหรับใส่มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ คลิปที่แล้วก็ทำให้ดูไปคลิปนึงนะครับ แต่นั้นเป็นเวอร์ชั่นที่เราทำใส่รถ SUV นะครับ Isuzu Mu X ครับ แต่เวอร์ชันนี้มาทำใส่รถตู้ครับ เพื่อให้ดูว่าของเราเนี่ยสามารถทำได้กับรถทุกชนิดเลยนะครับ ก็ของทำเสร็จไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ติดตั้งครับ ก็กำลังจะติดตั้งกันนะฮะ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก็ไปถ่ายรีวิวเต็มๆให้ดูสวยๆกันครับ ตอนนี้เราไปติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเราไปดูที่ตัวบล็อกสำหรับเสียบคานนะครับ ที่เป็นคานรับน้ำหนักนะครับ ตัวบล็อกนี้เราทำยึดติดกับตัวรถไว้แล้วครับ ยึดติดไว้กับแชสซีรถนะครับ ก็คล้ายๆ tow bar ครับ แต่ของเราจะมี2อันนะครับ เพราะเราทำเป็นระบบ2คานครับ เพื่อความแข็งแรงแน่นหนาในการรับน้ำหนักได้ดีนะครับ นี่ครับ ใช้เหล็กอย่างหนานะครับ มีสองข้างเลยครับ ทำให้ตัวคานกับตัวแหลกที่รับรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ของครบชุดครับ เตรียมมาวางไว้รอติดตั้งครับ ในชุดก็จะมีคานนะครับ2ชุดนะครับ เป็นระบบ2คานนะฮะแล้วก็ตัวแหลกที่เป็นฐานรับรถครับ แล้วก็สะพานสำหรับขึ้นนะ ตัวนี้ขึ้นลงได้2ทางครับ เข็นขึ้นด้านหนึ่งแล้วเวลาลงก็ลงอีกด้านหนึ่งได้เลยครับ ไม่ต้องถอยหลังลงมานะครับ แล้วก็จะมีตัวเบ้าสำหรับเสียบคานที่ยึดไว้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ภายในเวลาไม่ถึง10นาทีครับ ก็เดี๋ยวเหลือ ติดไฟครับเดินไฟนะครับ แล้วก็ มีล้อนี่ครับ ล้อเล็กๆครับ บางคนสงสัยว่าไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจเดี๋ยวได้เห็นครับเดี๋ยวผมติดตั้งก่อน ตอนนี้ก็เดินสายไฟอยู่ครับ ปกติรถลูกค้าก็จะมี ช่างอีกคนมาเดินให้นะครับ อันนี้รถตัวเองเลยต้องเดินเองครับ เป็นไงบ้างครับจานโยเดินสายไฟเองยากไหมครับ
ไม่ยากครับแต่ยุ่งยากหลายเส้นเหลือเกิน
ก็เดินมาพักใหญ่แล้วครับยังไม่เสร็จช้าครับ เพราะว่ามันเป็นการเดินสายไฟนะครับเลยช้าผมบอกเขาแล้วครับว่าถ้าอยากเร็วๆผมบอกให้วิ่งสายไฟเขาไม่เชื่อ เขาจะเดินสายนะครับเขาไม่ยอมวิ่งสาย
เดินมาหลายโลแล้วเดินมาหลายโล
เสร็จเรียบร้อยแล้วยังรอ เอามอไซค์มาด้วยครับ KSR ครับเดี๋ยวมาขึ้นโชว์ให้วันนี้ แหลกท้าย ใส่มอเตอร์ไซค์นะครับระบบคานคู่ครับแน่นหนาแข็งแรงแน่นอนครับ ถอดเข้าถอดออกได้ ทำเป็นโต๊ะได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูครับ ดูจากด้านข้างก็เห็นนะครับ ยื่นออกมาไม่เกินกฎหมายกำหนดครับ85 เซนครับ
มือเชื่อมแบบว่ามือ
รวมล้อนะฮะ
ช่วยกันทำนะ
แล้วก็ มียก ระดับขึ้นมานิดนึงครับ เพื่อให้เท่ากับกันชนท้ายนะครับแล้วก็เวลาเอารถขึ้นจะได้ไม่ต่ำไปครับ ไม่งั้นเวลาเราขึ้นเนินชันๆสูงๆมันจะติดนะฮะ ไฟท้ายยังรอครับ แล้วก็นี่ครับ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าล้อครับ มีไว้ทำไมครับ หนึ่งต้องมีไว้ให้คนถามแน่ๆเลยครับเอาไว้ทำไม ก็ที่มีไว้นะครับเพราะไว้เวลาที่เราขึ้นเนินชันๆนะครับ กันกระแทกคอดิน แล้วก็จุดยึดครับใช้ขออย่างหนาเลยครับ6จุดนะครับทั้งหมด เวลาเอารถขึ้นนี่ยึดได้มั่นคงแน่นหนาแน่นอนครับ แล้วก็ตัวนี้ครับรางเกาะ บันไดขึ้นนะครับมีทั้งสองทางเลยครับ พอเวลาที่เราเอารถขึ้นก็ไม่ต้องถอยหลังลงครับ สามารถเดินหน้าลงไปอีกทางหนึ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวสาธิตการเอาขึ้นให้ดูครับ ไปครับเดี๋ยวสาธิตเอารถขึ้นให้ดูครับ นี่นะครับ เวลาเราลงครับไม่ต้องถอยหลังลงนะฮะเราก็ ไปเกาะไว้ข้างหน้าแล้วเราเดินหน้าลงได้เลยนะครับ แปลงร่างเป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วครับ เวลาที่เราเอารถมอเตอร์ไซค์ลงนะครับ เราก็สามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ครับ ใช้เป็นโต๊ะ ทานอาหารก็ได้ครับเป็นเคาน์เตอร์ทำครัวหรือว่าเป็นเก้าอี้นั่งได้ครับ พอเราเปิดฝาท้ายขึ้นมาก็จะเป็นหลังคาคลุมอย่างดีเลยฮะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับอันนี้เอาเตาโคแมนมาวางครับ จริงๆข้างบน อนาคตจะหาไม้ท็อปมาใส่นะครับ แต่พอดีเพิ่งทำเสร็จกันเมื่อวานเลยเตรียมไม้ท็อปไม่ทันครับ
จากที่ออกแบบกันนะครับ เพราะว่าบางรุ่นที่เคยใช้งานตรงนี้มันจะเหลื่อมล้ำกันนะครับ แต่ผมกับเพื่อนนะทำให้มันเสมอกันนะครับ เพื่อเวลาเราจะวางไม้วางอุปกรณ์พวกนี้มันจะได้นั่น จะได้เป็นพื้นเรียบเสมอกันครับ
ครับโอเคครับต่อเวลาครับเสมอกัน ถ่ายเสร็จเรียบร้อยก็มารถครับเตรียมกลับบ้าน คลิปนี้ก็ฝากกันไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ กับผลงานแร็คท้ายใส่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทำได้ทุกรุ่นนะครับ รถกระบะรถ SUV รถตู้นะครับทำได้หมดครับ ผมทำเป็นระบบ2คานทุกคันนะครับ เพียงแต่ว่าจุดยึดแต่ละคันจะแตกต่างกันแต่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ ใครชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์ถูกใจก็ช่วยกดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยภาพสวยๆอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ